ให้แก้มัน อ่า มือมาเลย
พ่อ เอาบ่ เอ้ย
อยู่มากับลูกสาวนี่พี่น้องเอ้ย เขามัดเขา โอ้สาวซอยได้เนาะ มาอีก มาอีก น้อย
โอ้ยพี่นา
ตามรถมันน้อย อ่าพ่อ
พ่อแล้ว
แม่รุ่นเพิ่นขึ้นไปเกี่ยวข้าวหน้าตรงเทิงพุ่น พัดแยงแล้วบ่ โอ้ยพี่น้องเนาะ เปิดภาพมามื้อนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ขึ้นเบิดมือเบิดเว้นมื้อนี้เนาะ กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าว บุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พบพ้อกันมื้อนี้ก็ ตอนค่ำๆแน่พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ทั้งบ่าวบุญเผยก็ มัดเข่าค้นเข่า ถือว่า เรียบร้อยพี่น้องเลย สำเร็จแล้ว โอ้ยบัดนี้สิมาตีเข่าแล้วบัดนี้ตีเข่าปูก่อน นี่เลย ลูกสาวสิตีเข่าปูแล้วบ่เนี่ย อืมไม้มาก่อน เอาไม้มาใส่ก่อน
พ่อมันเป็นแบบนี้บ่
อืม
เป็นแบบไรอัน
เบิ่งพี่น้องเลยเนาะ กลับกล้องก็ได้พี่น้องเลย ไหนไปนั่นนะแต่ว่าเบิ่ง อืมตีได้สอบนึงแล้วกระปุก นี่เป็นข้าวแก่มา หิ้วมามื้อนี้
แกะอันนี้ออก
หืม
แกะอันนี้ออก
บดมืดมือมื้อนี้พี่น้องเนาะคือ คือว่าจะ ว่าย่านฝนตกแต่เพิ่นก็บ่ตกดอกเบิ่งเลย
พ่อเอ้ย
โดยโดย
เพิ่นปั้นอันนี้อยู่บ่
อืม
ปั้นอันนี้อยู่บ่
บ่
นี่นะ
ฮะ
บ่ยังนี่
เข้าแล้วพรเขา
เพิ่นสิปั้นบ่
บ่บ่ได้บัน อืม
บ่ได้ปั้นกะย่าง
เอามาเฮ็ดหยังน่ะ
นะ
เอามาเฮ็ดหยัง อึ๊บ ตีเขาปลูกก่อนพี่น้อง นี่ จัดแจงแยงก่อนบาดนี้ เฮ็ดหยังน่ะ
อัน เอาออกตอกนี่แล้วเนาะ
เออ
อันเอาออกอีกปึ๊บ
แนวนั้นบ่
นั่นแล้ว
ไผมาเป็นมือกล้องให้นะ
ตั้งเอง
หืม
ตั้งเองก็ได้
ตั้งอยู่ไสบาด
เออตั้งอยู่แถวนี้แหละ
แถวไหนบาด โดยพี่น้องเนาะก็สิ ตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เขาก็หนักเสียงสิบ่ได้ยินปานใดเด้อพี่น้องเด้อ พออยู่บ่เขาเนาะ
พออยู่
โอ้ย
มันสิเป็นหยัง
นี่ไม่ค่อนขี้พี่น้องเนาะค่อนขี้ บ้านเฮาเอิ้นไม่ค่อนขี้ พออยู่เนาะเขานี่เนาะ อืมแม่นดี จากโน่น ตีเขาปลูกก่อนพี่น้อง โอ้หลอนง่ายอยู่เลย เด้อ
เอ้ย
แล้วไป มารอบนึง เนาะ ตีเทือสองนะพี่น้อง หลอนไว้อยู่ เขาแนวพลอย เอาไปเขาแนวหยาบก็น่าหลอนนะพี่น้อง พอน้อยแฮะ พอน้อยจัดสามแล้วนี่ บาทสามบาทสามแล้ว น้อยเนาะ อืม เหยียบนี่ละ ฮึบ ฮึบ โอ้ หลอนเจี๊ยบ แก้มันแก้มันดูละ แก้มันแก้ แก้มันยังไม่เอาไว้พอนุช
บ่
ให้แก้มัน อ่า มันหลุดมาเลย อืม
พ่อ เอาบ่ เอ้ย
อยู่มากับลูกสาวนี่พี่น้องเอ้ย เขามัดเขา โอ้สาวซอยได้เนาะ มาอีก มาอีก โอเคน้อย
โอ้ยพี่นา
มาตามรถมันน้อย อ่าก็ อืม
ใช่แล้ว
อืม
อันนี้ ใช่
อืม แม่รุ่นเพิ่นขึ้นไปเกี่ยวข้าวหน้าตรงเทิงพุ่นพี่น้อง อืม พัดแยงแล้วบ่น่ะ
ว้าจะน่า แต่งโกโก้มาก
อืม
ว้า
เอาเฮ้ยเนี่ย
โก้แง่
สบายดีปะลุงก่อน
พ่อจะพาเอาเลย สวัสดีป้าดู ไม่นี่นะ เออ
เอากันบ่ คน มาเสียทองก็ได้
บ่
เอา
ใส่สามตัว
ที่หนึ่งดู
สองตัวนี้ก็ได้ เอา
หลับไว้เนาะ ตาไปแล้ว ซอยตลอด
นั่นมาหาเฮาพี่เด้อ นั่นมาหาเฮาพี่มาหัดเดี๋ยวพี่
อืม
นั่นมาหาเฮาพี่ เอามัดเดียวก็สองมัด ฮะ
อืม มื้ออื่นก็ได้ขึ้นไปเกี่ยวข้าวนั้นนั่นพี่น้องเนาะ
พ่อ นู่นมัดเดียวกับสองมัดมัน
เกี่ยวก่อนพังฝนก่อน โอ้จับสามด้วย หน่อย อืม เอาเนี่ยก่อน
อันอันซ้ำ อันเอาแล้วนู่นมาให้เอาพี่เด้อ
อืม
นู่นมาให้เอาเลย
อืม
นะ
อืม พอแต่แม่เนาะเพิ่น มัดเข่าคนเข่าขึ้นมาได้ก็ มาตีเนี่ยพี่น้อง ตี มื้อนี้ตีเอาแตะข้าวปลูก เพราะเขามีเครื่องปั้นแล้ว
มา มาหา
ตีเข่าเอาไว้เฮ็ดแนวพี่นะ เดี๋ยวพันมันพี่น้องตีพันเข่า ไว้เอาไว้ปลูกเอาไว้ว่าน
เออแดด พอแดดอ่ะ
แดดบ่
เลย มานี่มาหาดิ พอตั้งเพลงดีกว่า
ตัวแดงสิดื้อฮะ
ตั้งเพลง
ตั้งหันบ่
ตั้ง
เออตั้งหันกระตั้ง
นี่นะ อยู่นี่
แป๊บนึง แดดได้บัดนี่พี่น้องเอ้ย เป็นแนวเข่าเนาะเอาเอาเอา เอาแนวไว้ปลูกปีหน้าเอาไว้ว่านปีหน้า นี่ก็เป็นเข่าพันธุ์ เตี้ยเดือง เตี้ยเดือง
พอ
ตัวนั้นจะเป็นพันธุ์สิบเอ็ดดอตัวตีแล้วเนาะ
ข้าขออัน ทับไปอยู่
ฮะเฮ็ดได้
ข้าขอทับไป
เออตีบ้างบ่
เลย
เบิ่งเขียนให้นี่ นี่ไว้ดีเด้อฮะ ใช่เบิ่ง มันตัวนี้พี่เบิ่ง
ฮะ
มันรุดเลยนี่นะ
นี่จ้ะ
อืมเอาไม้มาใช้คาบคาบตัวนี้ เอาหัวมันมาคาบไป อ่าโอ้ยเฮ็ดกูเป็นห่านั่นห่าน
โอ้ย
มันจะหัวเลยเด้ เฮ็ดบ่เป็นดอกเจ้านะ ยังน้อยอยู่
นี่
โอ้ย
ซอยเบียดซอยพอแล้วจังได้เงินได้
อืม ซอยชื่นแล้ว
เออซอยซื้อ
ซอยตีให้มันแล้วนี่นะ อย่าไปซ่ามันคันคายลูก พี่น้องเนาะเดี๋ยว บ่าวบุญเผย ก็เนี่ยตีเข่าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเนาะ ไปพี่น้องเอ้ย ถือว่าเรียบร้อย ประมาณสอบหนึ่งเนาะ เอาไว้เฮ็ดแนวเขาปลูกพี่นะ ตีเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เหลืออะไรใครย่อยอันนี้ก็ วันนี้สิ คุยกี่เดือนหา ใส่เบ็ดกบก่อนพี่น้องเลยพอได้ แจวเนาะ อ้าฮ้อนหลายฮ้อนหลาย ฮ้อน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  ทางภรรยาก็ยังบ่ทันได้ลงมาเพราะว่าเพิ่นขึ้นเกี่ยวเขาอยู่หน้าเทิงเพิ่นน้องเนาะ ทางบ่าวเผยเคลียร์ทางนี้ให้เรียบร้อยก่อน มื้ออื่นจังสิตามขึ้นไปเนาะ แต่ว่าบื้นนี่ก็นึกบุกเขาอยู่พุ่นอีกพี่น้องเลย เพราะว่าเขาดอนั่นนั่นก็เฮาก็ เริ่มสุกหลายแล้วเนาะ เกี่ยวเขาดอแต่ก็ เป็นเขากลางต่อเลยพี่น้องเลย เขากลางแล้วก็ต่อของงั้นเนาะ ถือว่า แบบบ่มีมือโจะด้วยนะพี่น้องเนาะใครถ้าว่าเฮาน่ะเอาเครื่องตัด ก็สิไวอยู่พี่น้องเลย สองเครื่อง อ่า ข้างใต้ผมก็มืดพ้นนะพี่น้องเนาะ ลูกสาวก็ขึ้นไปนอนแล้วบัดนี้ นอนน่ะอยากนอนแน่เนาะ ลูกชายก็มาแต่โรงเรียนน่ะก็แว่ดินเลยปุ๊ เฮ้ย เอ้าเฮ้ยว่าจะนอนน่ะ
กำลังกินนมอยู่
เออเห็นน่ะ
กำลังกินนมกันหากกินข้าวยังมีกินนมเดียวเลย
เออกินข้าว
เลย
เขาก็ยังเอิ้นปลาลุงข้าวแน่
กินเออกินเอานมกันเล่น
อืมเป็นจะกินอยู่บ่น่ะ
มันไม่ได้บูดแล้ว
พักแน่
เออ
โอ้ เดาบูเลย กินได้อยู่ติ กินหลายเด้อ พอแล้วบ่ดิ่งเด้อลูก สบายดีปะลุงก่อนนะ พบกันไหม
สบายดีปะลูก
เออเนาะ โอเคสำหรับพี่น้องนะสำหรับคลิปนี้ทั้งบ่าวเผยก็จะได้ลำลา พ่อแม่พี่น้องจบคลิปไว้เพียงเท่านี้สักก่อนแล้วเนาะพบพ้อกัน คลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใด กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน มื้อนี้ก็อยู่ ตีตีข้าวปลูกเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าเอาแนวข้าวไว้ ไว้บ้านปีหน้า อ่าก็ได้ไปสองอย่าง อ่าข้าวงั้นแล้วก็ข้าวหน้าเทิงบนแน่ ข้าวปลูกอ่าปีหนึ่งนะบ่ต่ำกว่าสิบปลายสอบเลยพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าหลายอยู่เนาะ ใส่หลายแนวอยู่ว้าวเหลือหลายไข่ย่อยพี่น้องเลยเนาะ ไปซะพี่น้องเลยพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจทั้งบ่าวบุญเผยแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเนาะ ขอให้มีความสุขกายสบายใจ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเบิดสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปพี่น้อง หาใส่เบ็ดก่อนบัดนี้